สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Heritage Classic ค่ะสำหรับ Heritage คันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ เป็นตัวเครื่องดำฝาดำจากโรงงานทั้งหมดเลยค่ะ รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 7,468 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson Heritage Classic นะคะ ตัวรถค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2020 เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 Cubic 1868 CC นะคะ เป็นโรงงานไทยบ้านเราแล้วนะคะ ลูกค้า สเปค MLY นะคะ เป็นตัวเครื่องดำ ฝาดำนะคะ โช้คหน้าสีดำทั้งหมดเลยจากโรงงานนะคะสำหรับ Heritage ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าข้างที่เป็นหนังปักหมุดเท่ๆแบบนี้นะคะ เบาะก็จะปักหมุดเช่นเดียวกันค่ะ กลางถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นคาดหนังแล้วก็ปักหมุดเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Heritage เลยนะคะ บังโคลนหน้าค่ะก็จะมีคำว่า Heritage นะคะ มาพร้อมกับล้อซี่ลวดที่เป็นดุมแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ คลาสสิกมากๆเลยนะคะ ชิวหน้าค่ะ แล้วก็แฮนด์สูงนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น Vance and Hines นะคะ โลโก้ Vance and Hines จะอยู่ตรงปลายนี้เลยนะคะ แคชบาร์สีดำเป็นของ HD ค่ะ ฟุตบอร์ดนะคะ HD พักเท้าคนซ้อนนะคะ เป็นแบบใหญ่แล้วนะคะ สวยงามค่ะ คงความคลาสสิกตลอดกาลเลยนะคะสำหรับ Heritage นะคะ ตามชื่อรุ่นเลยค่ะ Heritage Classic นะคะ มีไฟคู่มาให้คู่ข้างนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ชิวหน้าสูงแบบนี้เลยค่ะ ฝาเดอร์บี้เดิม 114 Cubic สีดำจากโรงงานนะคะ รถสวยกิฟเลยค่ะ เลขไมล์ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตุ๊กตาแฮนด์ก็จะเป็นคำว่า Harley Davidson นะคะ ปุ่มประกับเนียนกริปค่ะ กระจก HD นะคะ มีโลโก้ HD นะคะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนๆนะคะ นี่ค่ะกระจก HD นะคะ คันนี้สภาพสวยกริบเลยค่ะ คันนี้เป็นรถศูนย์ AAS THAILAND นะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถ เบอร์โทรไลน์เพจร้านนะคะ ลงไว้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้แล้วค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ